ห้า เหตุผลที่ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีทองของผู้อยู่อาศัยจริง เหตุผลที่หนึ่ง มาตรการ LTV ใหม่ ใครที่ซื้อคอนโดหลังแรก ราคาไม่เกิน สิบ ล้านบาท สามารถกู้ได้เต็มจำนวน และสามารถกู้เพิ่มเพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาคอนโดนั้น เหตุผลที่สอง ลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนอง สำหรับคอนโดราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท กระทรวงการคลังมีมาตรการลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนอง จากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือล้านละ หนึ่งร้อย บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุผลที่สาม ดอกเบี้ยลดลง ธนาคารแห่งประเทศไทยเคาะดอกเบี้ยนโยบายลดลงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี เหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุเพราะการระบาดอย่างรุนแรงของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศเป็นวงกว้าง โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เหตุผลที่สี่ แบงก์ชาติปรับดอกเบี้ยผิดชำระหนี้ จากเดิมหากผิดนัดผ่อนคอนโดไปหนึ่งงวด ค่าปรับจะบานปลาย แต่ปัญหานี้ได้หมดไป เพราะแบงก์ชาติได้ประกาศให้คิดดอกเบี้ยผิดชำระหนี้จากเงินต้นงวดที่ผิดนัด ไม่ใช่คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นทั้งหมดอีกต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าซื้อคอนโดราคา ห้า ล้านบาท ผ่อน ยี่สิบ ปี ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ จะต้องผ่อนเดือนละ สี่หมื่นสองพัน บาท แบ่งเป็นเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท และดอกเบี้ย สามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งหากจ่ายช้าไป สามสิบ วัน หรือผิดชำระหนี้หนึ่งงวด จะต้องเสียดอกเบี้ยผิดชำระหนี้เป็นเงิน หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท โดยคิดจากเงินต้นงวดที่ผิดนัด หนึ่งหมื่น บาท คูณดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ และคูณ สามสิบ หาร สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็คือจำนวนวันที่จ่ายช้า ซึ่งอัตราดอกเบี้ยผิดชำระหนี้เดิมจะต้องจ่ายถึง สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดสามแปด บาท มีส่วนต่างถึง สามหมื่น บาท เหตุผลที่ ห้า คอนโดราคาถูกลง การเร่งระบายสต็อกของเหล่า Developer อันเป็นผลพวงมาจากมาตรการ LTV ในปี หกสอง ทำให้เกิดสงครามราคาประทุขึ้นในแวดวงอสังหา ฉะนั้นเราจึงได้เห็นคอนโดที่ราคาต่ำกว่า ห้า ล้านเปิดตัวกันรัวๆเลยจ้า เอาละค่ะ ใครที่กำลังรอจังหวะดีๆที่ไม่ได้มีมาบ่อย นิวคิดว่าตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่คุณจะเลือกอสังหาที่ถูกตาต้องใจมาครอบครองกันแล้วล่ะค่ะ